สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาละก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์แม่หมอขอแรงใจนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับภาพรวมชีวิตโดยทั่วๆไปของชาวลัคนาราศีเมษเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนี้ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณก่อนเลย ซึ่งก็ปรากฏว่าตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเป็นมหาจักรอยู่ในราศีกันและสำหรับดาวมหาจักรนั้นก็จะให้คุณให้ผลไปในทางของการต่อสู้การแข่งขัน จะทำให้เจ้าชะตามีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง เป็นจังหวะชีวิตที่ต้องยอมรับนะคะว่ามันต้องเหนื่อยต้องลุยเสียก่อน ถึงจะมีความสำเร็จเข้ามาและเดือนสิงหาคมนี้จึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะมานั่งรอคอยความหวังนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาลุย จัดการแก้ไขในสิ่งนั้นสิ่งนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ในข้อกังวลของแม่หมอก็คือ ดาวอังคารนั้นจะเล็งไปที่ดาวเสาร์ ดาวคู่ศัตรูที่ถอยหลังอยู่พอดีตรงนี้ก็แปลว่าตัวของชาวเมษถ้าเป็นไปได้ คุณจะต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หลีกเลี่ยงการปะทะ หรือถ้าต้องไปเจออะไรที่ทำให้คุณต้องหัวร้อนหงุดหงิด คุณก็จะต้องพาตัวออกมานะคะ อย่าได้ไปก่อสงคราม เพราะมันมีแววว่ามันจะจบไม่สวยนะคะ ระวังความหุนหันพลันแล่น การอยากเอาชนะกันให้ดีเอาล่ะในช่วงต้นเดือนนี้ยังไงนะคะ ชาวเมษนั้นจะต้องใช้สตินำหน้า และจะต้องอดทนรอคอยบ้างในบางเรื่อง แล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหาในชีวิตไปได้นะคะ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งค่ะที่จะเสวยมาตรฐานเป็นมหาจักรเช่นกัน นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนปุตตะซึ่งดาวอาทิตย์นั้นนะคะ แม่หมอมองว่าจะเป็นดวงดาวที่ช่วยเสริม คุ้มพลังใหม่ๆนะคะ จะช่วยผลักดันให้เจ้าชะตา จะมีความกล้า มีความขยัน มีไอเดียแปลกๆใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาที่เข้ามาทดสอบคุณในวันที่ สาม สิงหาคมค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้ามาโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์จึงเป็นไปได้ค่ะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ จะมีเพื่อนฝูงมีคนรู้จักแวะเวียนมาเยี่ยมมาหาชาวเมษถึงที่บ้าน หรือบางคนก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เช่นอาจจะได้ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นใหม่ หรืออาจจะได้รับน้องหมาน้องแมวเข้ามาเลี้ยงก็ว่ากันไป ส่วนดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวความรักของคุณก็ยังโคจรเป็นปฐุมเกณฑ์อยู่ในราศีมิถุน ก็ถือว่าด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นจะยังช่วยเสริมนะคะ ทำให้ชาวเมษทั้งหลายจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ และยังมีความโดดเด่นดวงดีนะคะ เกี่ยวกับลาภผลทางการเงิน การคบหาสมาคม การมี connection สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมโอกาสนะคะ ทำให้ชีวิตที่ติดขัดของคุณจะยังพอลื่นไหลไปได้และการชุมนุมรวมตัวกันของดาวศุภเคราะห์ในราศีมิถุนนั้น ก็นับว่าจะช่วยหนุนให้ชาวเมษนะคะในช่วงนี้รายได้การเงินของคุณจะราบรื่นสะดวกสบายนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน หรือจะได้เจอคนดีเข้ามาช่วยเปย์ช่วย support และก็ยังหมายรวมไปถึงการที่คุณนั้นจะได้โชคได้ทรัพย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดากันด้วยนะคะเอาละค่ะ โดยภาพรวมทิศทางชีวิตนั้นนะคะ ก็ถือว่าชาวเมษเองจะมีความสุขความสมหวังเนาะในเรื่องของการเงินการหารายได้และการเข้าสังคมนะคะ แต่เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณโคจรเป็นมหาจักรค่ะ และตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในเรื่องของการทำงานหรือว่าการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ มันก็ยังจะต้องลุยต้องสู้กันอยู่ทุกวันนะคะ ชีวิตก็ยังแวดล้อมไปด้วยอุปสรรคและคนที่ไม่หวังดีในหลายคนก็เป็นเกณฑ์ที่คุณอาจจะเกิดข้อขัดแย้งกับครอบครัว หรือว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย บ้านรถต่างๆในช่วงนี้นะคะ ดวงการงานสำหรับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานของเจ้าชะตานะคะ ในตอนนี้ก็กำลังโคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งวินาศดังนั้นค่ะสำหรับใครที่ตำแหน่งการงานของคุณไม่มั่นคงมาก่อนหน้า คุณก็จะต้องพยายามประคับประคองตัวเองกันเอาไว้ เพราะถือว่าอยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยงเนาะมีโอกาสจะตกงาน จะถูกเลิกจ้างได้ค่อนข้างสูงนะคะ แต่สำหรับในท่านที่การงานยังมั่นคงยังมีงานให้ทำอยู่ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องถอยกลับไปแก้ไขงานเก่าๆอาจจะต้องอดทนทำในเรื่องที่มันซ้ำซากจำเจ หรือว่าโปรเจกต์โครงการนะคะ ที่เราคิดว่ามันได้จบไปแล้วในอดีต ช่วงนี้ก็อาจจะย้อนกลับมาให้คุณต้องเคลียร์ต้องแก้ไขใหม่ เอาล่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะชาวเมษ บางทีจังหวะการงานการประกอบสัมมาอาชีพ มันอาจจะมีความล่าช้าไม่ได้ดั่งใจ คุณก็จะต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ อย่าเอาอารมณ์นำเหตุผล โดยเฉพาะถ้าหากคุณนั้นเป็นหัวหน้านะคะ จะต้องทำงานกับเด็ก จะต้องทำงานกับทีมงานที่มีความอ่อนวัยกว่า ยังไงคุณก็จะต้องให้โอกาสพวกเขาทำกันไปก่อนค่ะส่วนคนที่ค้าขายนะคะ ทั้งออฟไลน์ออนไลน์มีหน้าร้านช่วงนี้ ดาวศุกร์จะโยกหน้าเป็นปฐมเกณฑ์นะคะ ก็ถือว่าดวงดาวจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ช่วยดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนนะคะ ซื้อสินค้าของคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ ดวงการเงินดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็ยังโคจรเป็นสามแก่ลัคนาในตำแหน่งปฐมเกณฑ์นั่นก็แปลว่าช่วงนี้เพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างจะยังช่วยเหลือสนับสนุน หรือถ้าหากธุรกิจการค้าของคุณนะคะ ในช่วงนี้ อ่า มันมีเรื่องของการทำการตลาดโปรโมทสินค้าใดๆ ก็จะเป็นจังหวะที่มีชื่อเสียงดีนะคะ แล้วก็จะช่วยดึงดูดให้การค้าการขายของคุณอาจจะรุ่งเรืองมากขึ้น บางครั้งบางทีนะคะ ชาวเมษก็จะได้ผู้ใหญ่ใจดี เข้ามาช่วย support ให้เงินมาลงทุนทำธุรกิจก็ได้ ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในด้านการเจรจานะคะ ทำให้ได้ลาภผลก้อนโต ได้เงินก้อนใหญ่ จากการค้าขายทำธุรกิจนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นก็ถือว่าชาวเมษเอง มีเกณฑ์จะได้โชคดีทางออนไลน์นะคะ อาจจะได้เงินกันแบบฟลุกๆ หรือจะได้เงินได้ทรัพย์เพราะความเสน่หา ใครที่เป็นสายมูสายทำบุญนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการไปเดินสายไหว้พระ ขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าคุณมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาและก็โดยภาพรวมแล้วต้องบอกค่ะว่าสิงหาคมนี้ ภาระค่าใช้จ่ายของคุณดูเหมือนจะลดลงไปบ้างนะคะ หลายคนก็เริ่มที่จะประหยัดมากขึ้นไม่ค่อยซื้อของฟุ่มเฟือย ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะบริหารจัดการเงินทองได้เป็นอย่างดีนะคะ ดวงความรักดาวศุกร์ก็โคจรเป็นปฐมเกณฑ์ค่ะ ดังนั้นก็ถือว่าดวงดาวจะส่งผลให้ชาวเมษในระยะนี้ จะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมนะคะ ใครที่ยังโสดก็ถือว่าคุณจะโดดเด่นในวงสังคม และมีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจนะคะ จากการที่จะไปเข้าสังคม ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ หรือว่าเพื่อนจะแนะนำมาให้คุณได้รู้จักกันก็ได้ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ก็จะได้เดินทางได้ไปเที่ยว ได้เปลี่ยนที่เช็คอินด้วยกันบ่อยขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเพราะว่าดาวอังคารนั้น ยังอยู่ในมุมที่ทำให้คุณนะคะมักจะมีอารมณ์รุนแรงโกรธง่ายหัวร้อนยังไงเนาะตรงนี้คุณจะต้องระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะ ควรคุยกันดีๆนะคะเพราะว่าคำบางคำของคุณบางทีมันจะดูรุนแรงทั้งๆที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะสื่อความหมายนั้นออกไปนะคะ ดวงสุขภาพสำหรับสุขภาพร่างกายโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแต่เจ้าชะตานั้นจะต้องระวังประเด็นออฟฟิศซินโดรมนะคะการปวดหลังปวดไหล่หรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารสำคัญกว่านั้นก็คือดาวอังคารกับดาวเสาร์ที่เพ่งเล็งกันในทางโหราศาสตร์เนาะเราก็จะสื่อถึงการผ่าตัดการเกิดบาดแผลและก็อุบัติเหตุต่างๆนะคะยังไงแม่หมอแนะนำว่าชาวเมษก็จะต้องระมัดระวัง ในประเด็นนี้กันด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดที่ใจดีกว่านั้นมีกำลังทรัพย์ก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ